สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญชรส อินทชิต เลขที่ 63301040001 กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวส 2 สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง ที่วิทยาลัยเทคนิคนครนายกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์ ชื่นโพชัย เลขที่ 63301040006 กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้น ปวส 2 สาขาช่างไฟฟ้ากำลังครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคนครนายกครับ กลุ่มของผมได้จัดทำโครงการเรื่องชุดควบคุมระบบแสงสว่างออนไลน์ ซึ่งในปัจจุบันนั้นชุดควบคุมแสงสว่างนั้นจะสามารถควบคุมได้โดยการใช้สวิตช์เปิดปิด ซึ่งจำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่นั้นๆ จึงจะสามารถควบคุมได้ ด้วยข้อจำกัดดังกล่าว กลุ่มของผมจึงได้จัดทำโครงการขึ้น โดยการสร้างชุดควบคุมระบบแสงสว่างออนไลน์ ซึ่งชุดควบคุมระบบแสงสว่างออนไลน์นี้สามารถควบคุมได้ เปิดปิดได้ และยังสามารถตั้งเวลาได้ ในระยะไกลๆ ได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งเราประยุกต์ใช้มาจากเทคโนโลยี IoT ผ่านโทรศัพท์มือถือครับลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตชุดควบคุมระบบแสงสว่างออนไลน์ครับ
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตการทำงานชุดควบคุมแสงสว่างออนไลน์นะคะ การเปิดการทำงานของระบบชุดควบคุมแสงสว่างออนไลน์ที่แอป Blynk ทางผู้วิจัยได้พัฒนาการเปิดปิดชุดควบคุมแสงสว่างออนไลน์ ตัวแอปสามารถใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android สามารถสั่งการทำงานชุดควบคุมแสงสว่างออนไลน์ได้ ด้วยการกดปุ่ม on off หรือสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ดังนี้ค่ะ สาธิตวิธีการเปิดปิดแบบ on off นะคะ ปกติเราจะใช้ระบบแบบแมนนวลนะคะ คือเดินไปกดตรงสวิตช์นะคะ ไฟถึงจะติด แต่เราผู้วิจัยนะคะได้พัฒนามาเป็นการกดผ่านมือถือนะคะ เมื่อกด on นะคะ จะสั่งให้ตัวรีเลย์ทำงานนะคะ แล้วก็สั่งให้ไฟติดนั่นเองค่ะ อันนี้คือสถานะการเปิดของหลอดไฟนะคะ เมื่อเรากดอีกหนึ่งครั้งจะเป็น off ค่ะ ไฟตรงนี้ก็จะดับนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นการตั้งเวลานะคะ ในขณะนี้นะคะเป็นเวลา 4:50 นะคะ เราจะตั้งไปที่ 4:51 เพื่อเริ่มการทำงานของหลอดไฟนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นการหยุดการทำงานของหลอดไฟโดยอัตโนมัตินะคะ โดยเราไม่ต้องไปเปิดไปปิดเลยนะคะ จะตั้งไว้ที่ 52 นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็มารอเวลานะคะ เพื่อให้สถานะไฟเปิดนะคะ ค่ะ ขณะนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟมีสถานะเป็นการเปิดนะคะ เปิดเองโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้มือกด ค่ะขณะนี้นะคะเวลา 4 ทุ่ม 52 นะคะ จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟได้ทำการปิดโดยอัตโนมัตินะคะ ด้วยแอปพลิเคชันสามารถแจ้งเตือนสถานะการทำงานของระบบชุดควบคุมแสงสว่างออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ได้นะคะ คือหน้าตาของ การแจ้งเตือนผ่าน LINE นะคะ เราสามารถเช็คได้นะคะว่าสถานะไฟของเราเป็นเปิดหรือเป็นปิดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหน้าของแอป Arduino นะคะ อันนี้คือโค้ดนะคะที่เราได้ทำการสั่ง เข้าไปนะคะ เพื่อให้ทำงาน เพื่อให้หลอดไฟดวงนี้ทำงานนะคะ แล้วก็จะตั้งชื่อว่าเป็นระบบแสงสว่างทำงานนะคะ แล้วก็ระบบแสงสว่างหยุดการทำงานนะคะ ค่ะ ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายในการเปิดปิดไฟผ่านแอปพลิเคชัน ในมือถือสามารถสั่งได้ในระยะไม่เกิน 10 เมตรนะคะ สาธิตการเปิดปิดไฟในระยะไกลๆได้ค่ะ ตัวอย่างการควบคุม จะ ทดสอบควบคุมจากที่ห้องครัวนะคะ มายังห้องนั่งเล่นนะคะ ค่ะ จะมาสาธิตขั้นตอนต่อไปนะคะ สาธิต ในระยะไม่เกิน 10 เมตรนะคะ จากห้องครัวไปยังห้องนั่งเล่นนะคะ เปิดเป็นสถานะ ออนนะคะ จะสังเกตได้ว่า หลอดไฟนะคะ ที่ห้องนั่งเล่นติดนะคะ เป็นสถานะเปิดนะคะ กด off จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟที่ห้องนั่งเล่นจะเป็นสถานะปิดทันทีนะคะ ค่ะ ทางผู้วิจัยนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ทางผู้วิจัยหวังว่าการทดลองครั้งนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามาศึกษาค้นคว้า ข้อมูลเกี่ยวกับระบบแสงสว่างออนไลน์นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ